โอเคครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ ที่ว่า <laughs> ผมสอนวิธีการลง shader ของตัว Alex ไปนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง shader อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วมันโดนลบอ่ะนะ ซึ่งตัวนี้ก็คือ BBEPC Shader นะฮะ ถ้าเป็นชื่อเก่าของมันนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้ชื่อใหม่ของเขาจะเป็น Beyond Belief Shader นะฮะ ซึ่งถ้าสมมติออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ ไม่รู้จะอ่านยังไงดี โอเค เอาไปว่าผมจะไม่พูดพากย์ทำเพลงตามสเต็ปนะฮะ เราก็จะไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไปโหลด โอเคครับ ขั้นตอนลงก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ก็อย่าลืมลง Java กันก่อนนะฮะ ขั้นตอนแรกอันนี้ผมแนะนำเลยเพราะบางท่านลืมนะฮะ ว่ามันลง OptiFine ไม่ได้นะฮะ โอเค ต่อไปก็ให้ทุกท่านนะครับ ไปโหลด OptiFine เวอร์ชันที่ทุกท่านเล่นนะฮะ ของผมวันนี้ผมจะใช้เป็น หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติท่านผู้ชมใช้เวอร์ชันอื่นก็ไปโหลดเวอร์ชันอื่นนะนะ แต่ว่าผมใช้เวอร์ชันนี้ผมก็จะกดโหลดไปนะฮะ แล้วก็รอ ห้า วิตามสเต็ปนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง อ่า พอมันขึ้นสคริปต์แบบนี้ก็กดไปเลยนะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปที่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า ต่อไปนะฮะ ก็ไปที่ Link Shader เลยนะฮะ นี่มันได้เปลี่ยนชื่อเป็น Beyond Belief Shader นะฮะ ถ้าเปิดหน้าเว็บลิงก์มันมาครั้งแรกมันก็จะมาโผล่ด้านบนแบบนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนก็สามารถดูรายละเอียดมันได้จากในเว็บตรงนี้เลยนะฮะ มันมีให้ดูกลางวันกลางคืนด้วยนะ เออ เผื่อแบบ <laughs> อยากจะดูก่อนดาวน์โหลดนะฮะ ก็สามารถมากดดูได้ที่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกท่านจะโหลดก็เลื่อนลงมาสุดๆเลยนะฮะ แบบเกือบสุดอะ นี้มันจะขึ้นมาเป็นแบบ อื้อหือ หลายเวอร์ชั่นแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมแนะนำว่าให้โหลดไอ้ตัวบนสุดอะนะ เพราะว่าผมเล่นไอ้ตัวบนสุดอะ <laughs> ตัวอื่นไม่เคยลองนะฮะ ก็อ่ะโหลดไปตามสเต็ปนะฮะ โอเค ต่อไปก็ทุกท่านนะฮะ ไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะฮะ นี่ก็จะได้สองไฟล์แบบนี้นะฮะ และถ้าใครที่ OptiFine มันไม่ขึ้นแบบผมนะฮะ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ไปลง Java มาก่อนนะฮะ และถ้าทุกท่านลง Java แล้วมันยังไม่ขึ้นเป็นรูปถ้วยกาแฟแบบนี้นะฮะ ให้ทุกท่านนะครับ กดคลิกขวา แล้วก็ไปที่ Open with นะฮะ แล้วไปที่ Java ตรงฝั่งขวามือนะครับผม กดไปหนึ่งทีนะฮะ จากนั้นพอมาขึ้นหน้านี้ก็กด install ไปเลยนะฮะ อ่า แล้วรอสักครู่นะครับผม ให้มันขึ้น successful แบบนี้ก็คือเสร็จนะฮะ จากนั้นนะฮะ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ไปเปิด Minecraft เลยนะฮะ รอสักครู่นะฮะ รอเข้าเกม อ่า พอเข้าหน้า Launcher มันได้แบบนี้นะฮะ ตอนแรกบางคนมันจะขึ้นเป็นของ Minecraft ดั้งเดิมแบบนี้นะฮะ ให้ทุกท่านนะครับ ไปกดหนึ่งทีแล้วตั้งเป็น OptiFine นะฮะ แล้วก็กด Play ไปเลยนะฮะ โอเค ไว้เจอกันในเกมนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าเกมแล้วนะฮะ ผมขออนุญาตเข้า map แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เมื่อเข้า map มาแล้วทุกท่านก็จะเห็นถึงความ original นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราจะเปลี่ยน shader ก็ต้องกด อี เอส ซี แล้วก็เข้าไปที่ Option นะฮะ แล้วก็ไปที่ Video Setting เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไปที่ Shader นะฮะ มันจะเป็นหน้าวนๆแบบนี้นะฮะ ให้ทุกท่านไปที่ Shader Folder ตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปเปิดแฟ้ม Shader ของเราเลยนะฮะ จากนั้นก็ไม่มีอะไรยากครับ ลากมาวางนะฮะ อ่า แค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วครับผม กลับเข้าไปที่เกมฮะ ตอนนี้นะครับ Beyond Belief Legacy มันก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะ โอ้โห มีชื่อเต็มด้วย <laughs> หน้าเว็บไม่มีคำว่า Legacy นี่ เรียบร้อยนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ shader มันก็จะออกแดงๆเหมือนๆนิดนึงอะนะ แต่ว่าตอนเช้าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะ คือแสงพระอาทิตย์มันจัดมากนะฮะ ก็เหมาะกับคนที่แบบเอาไปเล่นแบบพวกเปิดเซิร์ฟเวอร์ที่มันแบบ <laughs> แบบยุคอัศวินอะนะ แหมมันก็คืออยู่นะฮะ shader ตัวนี้ แม่ก็ประมาณนี้นะฮะ ท้องฟ้ามันสวยนะ แต่แบบสีเหลืองมันสีเหลืองมันจัดไปอ่ะ ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ น้ำก็คือมืดแบบมืดแบบมืดจัดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Beyond Belief Shade <laughs> Beyond Belief Shader นะฮะ โอ้โห วินพันไปไหนเนี่ย โอเคครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าสมมุติผมพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ มีปัญหาอะไรทักบอกใต้คลิป